ศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์ก็มากันหลายท่าน ก็ขออนุโมทนาสาธุ ใครที่เคยมาหรือยังครั้งที่สองครั้งที่สามมีไหม ครั้งที่ครั้งที่สอง ใครยังไม่เคยมายกมือที่ โอ้เยอะเยอะ ก็วันนี้ได้กำไรกำไรอะไร กำไรตรงที่ว่าโยมที่ยังไม่เคยมาก็มากัน แล้วปีหน้าก็คงจะได้มามากกว่านี้นะ
สาธุ
ทางอาตมาก็ต้องขออนุโมทนา ขอบคุณและก็ขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์สมหมายท่านอาจารย์สมส่วนอากาศของคณะสัตยาญาติโยม ที่ได้ มองเห็นความสำคัญ ได้มาบูรณะ พระพุทธศาสนาโดยเฉพาะอย่างยิ่ง วัดโป่งน้ำร้อนเป็นวัดที่เก่าแก่ สร้างมานานสองร้อยกว่าปี ตั้งแต่ปีพุทธศักราชสองพัน สองพันสามร้อยสิบ สองพันสามร้อยสิบ มาถึงปัจจุบันเป็นเท่าไหร่นับดูนับดู คิดดูสองร้อยกว่าปีนะ ก็นับว่า เป็นการมาทำบุญวัดเก่าแก่ วัดหนึ่งอยู่ที่ในจังหวัดเชียงใหม่และก็เป็นวัดที่บ้านนอกด้วยบ้านนอก ก็ขออนุโมทนา แล้วก็อย่างที่คุณโยมได้มองเห็นอยู่ ว่าในวิหารก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ก็ยังมีนั่งร้านมีอะไรอะไรอยู่นะก็ยังเกะกะอยู่ แต่ถ้าพระอุโบสถก็มีไม้มีนั่งมีนั่งร้านอะไรต่างๆเพราะว่า ถ้าหากว่าได้รับปัจจัยที่คุณโยมได้มาร่วมทำบุญในครั้งนี้ทอดผ้าป่าในวันนี้ก็จะได้ไปสมทบในการ บูรณะพระอุโบสถด้วย ให้วัดวาอารามนี้เป็นที่เจริญหูเจริญตาเป็นความเจริญงอกงามในพระพุทธศาสนาเป็นศาสนวัตถุ จำลงไว้ในพระพุทธศาสนาต่อไป ก็ขออนุโมทนาขอบคุณคณะสัตยาญาติโยมทุกท่านทุกคนที่ได้ตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่บ้าน จนมาถึงขณะนี้ก็ได้มาร่วมทำบุญกัน จากบุญกุศลใดที่คุณโยมได้กระทำมา ยังตลอดมาตอนที่ ได้ทำบุญมาตลอดนั้นจนถึงเดี๋ยวนี้บัดนี้อาตมาก็ขออนุโมทนาขอบคุณกุศลผลผลบุญทั้งหลายที่คุณโยมได้กระทำคุณงามความดี ก็ถือว่าเป็น ถ้าเป็นคุณปูชนียบุคคลที่ได้จรรโลงขออนุโมทนา ขอบคุณกับทุกท่านทุกคน แล้วก็อาตมาก็ต้องขออภัยด้วยที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็ยังไม่ค่อยลงตัวเนื่องจากว่าการต้อนรับก็ดีอะไรก็ดีอาจจะขาดตกบกพร่องไปหรือขาดตกบกพร่องไปเยอะเลยล่ะอาตมาก็ต้องขอ อภัยด้วยที่ว่าอาจจะคลาดเคลื่อนไปนะตั้งแต่เมื่อวานมาแล้ว
ดีทุกอย่างค่ะ
นะ
ดีแล้วค่ะ
อ่าก็ขออนุโมทนาไว้ถ้าหากว่าคุณโยมไม่ลืม วัดโป่งน้ำร้อนบ้านโป่งกุมตำบลป่าเมี่ยง จากอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ถ้าหากปีหน้าฟ้าใหม่ท่านได้มาอีกอาตมาจะแก้ไขเกี่ยวกับเรื่องข้อบกพร่องในวันนี้นะ
มีค่ะไม่มีค่ะ
ถ้ามีก็ต้องขออภัย
ดีทุกอย่างค่ะ
ดีก็อนุโมทนาสาธุ ในเมื่อดีแล้วปีหน้าต้องมาดีกว่านี้อีก ขอขอเชิญมาร่วมกันทุกท่านทุกคน อีกครั้งนะเพราะว่าเราจะได้มาจรรโลงพระพุทธศาสนาไว้อยู่คู่พื้นแผ่นดินไทยของเราตลอดไป ก็ขออนุโมทนาขอบคุณทุกท่านทุกคน กันเดียวนั้นอาตมาจะได้มอบวัตถุมงคลพร้อมกับปฏิทิน ให้เป็นปฏิทินล้านนา มีรูปของ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดซึ่งเป็นอาจารย์ของพระอาจารย์เองนะ ท่าน ก็เป็นเจ้าวาดวัดท่าตอนพระอารามหลวง ที่อยู่ที่นู่น แล้วก็ท่านก็ได้มามอบให้ให้อาตมา มารักษาการแทนและมาเป็นเจ้าวาดอยู่ที่นี่ ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านพระเดชพระคุณหลวงพ่อด้วย แล้วก็โอกาสหน้า ถ้าหากว่า บุญญาวาสนาตุลุงหรือว่าหลวงพ่อมีพร้อมกับคณะสัตยาญาติโยม บ้านโป่งน้ำร้อนบ้านโป่งกลุ่มนี้ถ้ามีบุญวาสนาก็คงจะได้ไปเยี่ยมเยียนเยี่ยมเยียน คุณโยมถึงที่บ้านถึงถึงที่วัดของพระอาจารย์ด้วย ก็คิดว่าถ้าเสร็จเรื่องปอยหลวงปอยหลวงอันเรียบร้อยเสร็จก็จะได้หาโอกาสไปไปเยี่ยมเยียนแต่คงจะไม่ไปเป็นรถบัสนะคงจะไปเป็นรถตู้คงจะไปเป็นรถตู้นะ อ่าคงไปเป็นรถตู้ ก็คงจะได้ไปเยี่ยมไปเยียนกันต่อต่อไปนะก็ถือฝากไว้ว่า ให้เป็นญาติมิตรกันเป็นสหายเพื่อนธรรมะด้วยกัน อยู่ด้วยกันก็ขอให้พบปะข้างหน้าที่ไหนไปเจอที่ไหนก็ทักได้ ถ้าเจอพระอาจารย์ก็ตุลุงตุลุง ตุลุงตุลุงพิมพ์เนี่ยนะตุลุงพิมพ์ผลิตตุลุงพิมพ์ผลิต
ลูกพิมพ์ผลิต
ก็ ตุพิมพ์ผลิตก็ได้ถ้าตุนี่หมายถึงว่าถ้าตุคนอายุเท่าเดียวกัน ถ้าคนที่อายุน้อยกว่าเรียกว่าตุลุง
ตุลุง
ตุลุงหรือหลวงตาหรือหลวงพ่อนั่นแหละ
ตุลุงค่ะ
ถ้าคนอายุเท่ากันตุ๊ตุ๊ตุ๊ ถ้าคนอายุมากกว่าก็ตุ๊ตุ๊ได้อันนี้เป็นต้นอันนี้ภาษา จะเรียกพระสงฆ์องค์เจ้าทางภาคเหนือนะ ก็ขออนุโมทนา ขอบคุณทุกท่านทุกคนเดี๋ยวจะมีของฝาก ซึ่ง ก็จะเวลาขึ้นรถอาตมาก็จะมีของอิ่มท้อง คือข้าวหลาม เป็นข้าวหลาม
สาธุค่ะ
อร่อยของ ใน ตำบลนี้ในหมู่หกเป็นข้าวหลามบัวคำอยากฝากขึ้นรถ
สาธุค่ะ
คันละห้าสิบกระบอกคันละห้าสิบกระบอก
คันละห้าสิบกระบอกค่ะสาธุค่ะ
อ่าห้าสิบกระบอก อ่ามัดละสิบมัดละสิบเอาขึ้นไปคันละห้ามัดเนาะ ฝากไว้ไปอิ่มท้องกันใน ในรถก็ดีในก็ดี ก็ขอทุกท่านทุกคน จงเดินทางด้วยความปลอดภัย ปราศจากอุปสรรคใดๆทั้งสิ้นขอให้บุญรักษา พระคุ้มครองเทวดาปกป้องตลอดไปสาธุ
เดี๋ยวก่อนที่หลวงพ่อ